ตัวน้องบ่เศร้าอายที่เต้าลืมมาละบ่ได้บ่ขอลืมบ่กำกำเสียงแห้งคนทางที่เมื่อบานสิเมื่อ
สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC แล้วก็พี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ทางร้านฮิปโปเรานะครับก็มีลูกค้าได้สั่งซื้อนะครับชุดเครื่องเสียงชุด 4x4 ครับไปใช้งานอีก1ชุดนะครับผมก็สำหรับในชุดนี้รีวิวนะครับเป็นแนวทางให้กับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาหรือหาชุดเครื่องเสียง 4x4 ไปใช้งานนะครับผมก็มาดูในชุดนี้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับในราคา 72,000 บาทนะครับ 70,000 ในชุดนี้เราจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับผมก็สำหรับในชุดนี้นะครับตู้เบสเป็นตู้เทอร์โบเป็นรุ่น Thunder Hippo นะครับ 18S นะครับตัวนี้เป็นตู้ 18 นิ้วนะครับผมตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กนะครับลงสีระเบิดนะครับผมแล้วก็เสียงกลางครับเป็นตัว Exit 412 นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตู้แขวนนะครับ ตัวนี้ก็ ดอก 12 นิ้วเสียงจำๆเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวแหลมนะครับผมจะเป็นของคานินะครับนี่ตัวนี้ก็สลักลูกปืนนะครับหูจับเหล็กนะครับเพโลพลนะครับมีเฟรมด้านบนนะครับ วันนี้ก็รีวิว กลางแดด <laughs> โอ้ ร้อนนะครับอ่ะโอเคครับผมส่วนมิกเซอร์เป็นของเคปล่านะครับตัวมินิ60นะครับ1ตัวใน rack เราก็จะมีในส่วนของปลั๊กไฟนะครับของ NPE ครับ8ปลั๊กด้านหลังนะครับมีเบรกเกอร์ด้านหน้ามีจอบอกโวลต์ไมลอยไมโครเทค MT ตอง 3D ตัวนี้สแกนขึ้นไม่ได้ด้ามไมค์2ตัว processor cross ดิจิตอลของ Hippo ตัว FS 260E ตัวนี้ก็2 in 8 out นะครับผมเป็น controller นะครับผมที่ราคาย่อมเยานะครับราคาไม่แรงนะครับไม่เกินหมื่นนะครับตัวนี้ก็เสียงดีนะครับส่วนขุมพลังครับ4 Channel Class H นะครับผมเป็นของ Hippo Audio ของเรานะครับเป็นตัว HP 4800 นะครับตัวนี้ไม่มี cross ในตัวนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้ใครสนใจหา power amp 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนี่ก็แนะนำรุ่นนี้เลย4โอห์มก็อยู่ที่ 1,200 นะครับผม สำหรับสายนะครับ ในชุดนี้ก็ ต่อให้เรียบร้อยนะครับสายของลิสนะครับเป็น XLR ก็รวบสายเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยสายลำโพงก็ SSF นะครับผมความยาว 10 เมตรก็ 4 เส้น 1 เมตรอีก 4 เส้นนะครับ ความ rack ครับ GDE 8U ลึก 24 นิ้ว นะครับผมตัวนี้ก็ชุดนี้ก็อยู่ที่ 72,000 บาทนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนที่ หาชุดเครื่องเสียงไปใช้งานนะครับแนะนำชุดนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับเผื่อลูกค้าสนใจก็ฟังดูครับผมโอเคครับ
ตัวน้องบ่เศร้าอายที่เต้าลืมมาละบ่ได้บ่ขอลืมบ่กำกำเสียงแห้งคนทางที่เมื่อบานสิเมื่อบาน
ท่านไหนที่สนใจชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะครับผมสั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปโดของเรานะครับมีจะส่งทั่วไทยนะครับหรือลูกค้าอยู่ใกล้แนะนำมาเลือกซื้อชมกันได้ที่ร้านฮิปโปเรานะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนู่นป้ายใหญ่ๆนะครับป้ายมันจะเป็นเมืองไทยเอาท์เล็ตนะครับแต่ว่าข้างล่างนี่เป็นโลโก้ฮิปโปอยู่ในอาคารเดียวกันตึกใหญ่ๆนี่แหละนะครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่นี้ก็ผมช่างพองนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ